น้ำหอมกลิ่นอูดที่ทุกคนควรต้องลองสักครั้งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็น part one นะครับ น้ำหอมกลิ่นอูดจากแบรนด์จากดีไซเนอร์แบรนด์แล้วก็ niche brand นะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมจะดูกันแล้วเนี่ย ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเปิดโลกให้กับทุกคนนะครับ กับน้ำหอมกลิ่นอูดนะครับ หรือว่ากลิ่นไม้กฤษณาเองนะครับ ซึ่งคนไทยหลาย ๆ คนอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่ taste ของน้ำหอมของคนไทยที่เราใช้กันทุกๆวันเนาะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นอีกโน้ตหนึ่งเป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งในการปรุงน้ำหอมที่ ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ต่างชาติหรือว่าน้ำหอมกลิ่นอูดเนี่ย คนที่อยู่แถบแบบประเทศตะวันออกกลางเงี้ยพวกประเทศอาหรับพวกประเทศ ยู เอ อี อย่างเงี้ยเขาก็จะใช้น้ำหอมกลิ่นพวกเนี้ยเป็นเป็นแบบชีวิตประจำวันของเขาเลย ซึ่งก็เป็นวัฒนซึ่งมันก็เป็นวัฒนธรรมของเขานะแต่ว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำหอมเป็นโน้ตน้ำหอมที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกับคนไทย เพราะว่าเออมันเป็นบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนเนาะแต่ว่าวัฒนธรรมบ้านเรามันก็จะออกไปทางน้ำหอมที่มีความสดชื่น น้ำหอมที่ไปออก citrus มีความสะอาด มีความใช้ง่ายๆ มากกว่าประเทศอาหรับที่เขาก็ร้อนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาก็ใช้แบบ ทุกคนก็ใช้กลิ่นแบบนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ออกไปทางบ้านเขามากกว่าเพียงแต่ว่าเนี่ยแหละเราก็มีมาแนะนำทั้งหมดสี่กลิ่นด้วยกันแล้วก็เป็นสี่กลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วผมโอเค แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบผมก็จะแบบไม่ได้เอาตัวที่ผมไม่ชอบมาทำคลิปเนาะเพราะว่าอันเนี้ยสี่กลิ่นผมก็คัดมาแล้วว่าเออผมอยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่ามันมีสี่กลิ่นนี้อยู่แล้วก็เป็นสี่กลิ่นที่ดีไซเนอร์แบรนด์แล้วก็ niche brand สองกลิ่นด้วยเป็นมีแบรนด์ของไทยด้วย แล้วก็เป็น niche brand ที่ราราคาถูกมากราคาไม่ได้แพงราคาจับต้องได้ง่ายมากๆนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวดีไซเนอร์แบรนด์ก่อนแล้วกันครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าอูดกลิ่นเนี่ยมีความใช้ง่ายมากๆ แล้วก็ เเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าเหมือนกับ Tom Ford Oud Wood ไม่ได้ว่าเหมือนเต็มที่หรอกแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นดีไซเนอร์ของ Tom Ford Oud Wood นะครับ นั่นก็คือ Versace Pour Homme Oud Noir นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ได้มา สามมิลลิลิตร นะครับ แต่ว่าก็ใช้ไปประมาณ เหลืออยู่ประมาณ สองจุดห้า ได้แล้วครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นมันมีความใช้งานง่ายมากๆ แม้กระทั่งอากาศร้อนเองก็ตามผมยังรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันสามารถใช้ได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ลดสเปรย์นิดนึงหรือว่าแบบคุณก็ต้องฉีดระวังระวังนิดนึง โน้ตของเขานะครับ top note เนี่ยจะมี black pepper นะครับ จะมี bitter orange นะครับ แล้วก็จะมี neroli นะครับ middle note เนี่ยจะมี saffron นะครับ cardamom แล้วก็ olibanum นะครับ base note นะครับจะมี agarwood หรือว่าไม้อูดนะครับ แล้วก็ patchouli นะครับ แล้วก็ leatherwood นะครับ คือกลิ่นที่เปิดมาเนี่ย มันจะมีความชัดเจนของ black pepper ขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับไอ้พวกเอ่อ citrus อย่างพวกแบบ bitter orange ที่มันก็เป็นแบบส้มขมๆอะไรเงี้ย แล้วก็พวก แล้วก็ floral note พวก neroli อะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่า top note เนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของ black pepper มากๆ แล้วก็กลิ่นอูดเนี่ยมันจะตีขึ้นมาแบบชัดเจนตั้งแต่ top note เลยนะครับ เพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้ให้ความ deep หรือว่าให้ความลึกลับเท่า ตัว Tom Ford แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นแบบอูดมีความ spicy แต่ใช้งานง่ายมากๆ อย่างที่บอกไปแล้วว่าในอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสบายแต่ว่าต้องเอ่อสักหนึ่งถึงสองสเปรย์อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันกำลังดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยก็สามถึงสี่สเปรย์ก็ถือว่าทำงานของมันได้โอเคมากๆแล้วครับคือส่วน part ที่สองเนี่ยผมจะเป็นน้ำหอมจากแบบพวกประเทศตะวันออกกลางนะครับซึ่งก็จะมีตัวหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็คือ Just Jack Oud Oak เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ตรงนี้นะครับ ไปดูตรงนี้ได้นะครับก็คือกลิ่นนั้นเนี่ยก็เป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าโคลน Tom Ford Oud Wood เหมือนกันแต่ว่ากลิ่นนั้นเนี่ยผมจะยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันครับแต่ว่าจะบอกใบ้ๆว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ระหว่างตัว Oud Noir กับเอ่อ Oud Oak นะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ spicy มากกว่าแล้วก็มันจะไม่ได้มีความชื้นแบบไม้เปียกๆอย่างตัว Oud Oak มากสักเท่าไหร่นะครับอืม กลิ่นนี้จะเด่นในเรื่องของความ spicy เพราะว่ามันมีโน้ตแบบ black pepper โน้ตของ saffron โน้ตของ cardamom อะไรพวกเนี้ยที่มันแบบมีความ spicy มากกว่าแล้วก็รู้สึกว่า มันได้หลากหลายสถานการณ์มีกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับอืมแล้วก็ ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้คะแนนแล้วก็ความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยว่าผมจะเลือกกลิ่นไหนแล้วก็พวกแบบ เอ่อใช้งานง่ายไหมกลิ่นไหนใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็ความติดทนนานการกระจายตัวของแต่ละกลิ่นเนี่ยผมใช้อยู่เรตติ้งเท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวมาว่ากันท้ายคลิปแล้วกันเนาะแต่ว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมไม่ได้อยากจะใช้ทุกวันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของน้ำหอมแบบโน้ตที่มีกลิ่นอูดหรือว่ากลิ่นไม้กฤษณาอย่างเงี้ยนะครับอืมแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่กลิ่นต่อมานะครับกลิ่นนี้เนี่ยก็เป็น designer brand เหมือนกันจากบ้าน Yves Saint Laurent นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็อยู่ใน Le Collection นะครับซึ่งก็มี Yves Saint Laurent Le Collection เอ็ม เซเว่น Oud Absolu นะครับหรือว่ารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า เอ็ม เซเว่น Oud Absolu เนาะกลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นอูดเหมือนกันครับ Top Note เนี่ยจะมี Mandarin Orange Middle Note จะมี Patchouli นะครับ Base Note จะมี Agarwood แล้วก็ Myrrh แล้วก็ French Labdanum นะ คือกลิ่นนี้เนี่ยมันจะไม่มีความ spicy เหมือนตัว Versace Pour Homme Oud Noir เลยนะแต่ว่ากลิ่นเนี้ย มันจะให้ความอูดความแบบสมุนไพรของ patchouli แล้วก็ top note เนี่ยมันจะเปิดมาด้วย ส้มใช่ไหมซึ่งผมได้กลิ่นส้มเบาๆ ซึ่งเป็นส้มที่มีความใสๆแล้วก็มีความสดชื่นมากๆนะครับ อืมแล้วก็ patchouli กับพวกอูดอย่างเงี้ยแล้วก็พวก myrrh ที่มันเป็นแบบ อืมมัน blend กันได้รู้สึกว่ามันไม่มีความ spicy แต่ว่าเป็นอูดที่ตัดความ spicy ออกไป แต่ว่าให้ความใช้ง่ายพอๆกันเลยนะ อืมผมรู้สึกว่าใช้ง่ายพอๆกับตัว Versace Oud Noir เลยนะครับ อืมรู้สึกว่าใช้งานง่ายพอๆกันเลย แต่ว่ากลิ่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน กระจายตัวได้น้อยกว่าตัว Versace สำหรับผมเองนะเท่าที่ผมได้ใช้น้ำหอมกลิ่นอูดมาเนี่ย บางกลิ่นอย่างเช่น Oud Noir กับตัว เอ็ม เซเว่น Oud Absolu เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นน้ำหอมที่กระจายตัวแบบตลอดหรือว่ามันแบบบางทีเราก็ได้กลิ่นบางทีเราก็ไม่ได้กลิ่นอะไรประมาณนี้มันจะเป็นกับผมครับ ใช้ได้ทุกวันมีความเป็น casual มากๆ แต่ว่า formal เงี้ยผมรู้สึกว่าตัว Versace Pour Homme Oud Noir เนี่ยจะใช้งานได้ดีมากกว่าเพราะว่า มันมีความ spicy นะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมีความละมุนมากขึ้น มันเริ่มแบบใช้งานได้ง่ายมากขึ้น อืม ผมยังรู้สึกว่าผมชอบ Versace Pour Homme Oud Noir มากกว่านะเพราะว่ามันมี ผมรู้สึกว่ามันมีความมีความเป็นมิติของอูดกับกลิ่นอื่นๆที่มากกว่ากลิ่นตัว เอ็ม เซเว่น Oud Absolu เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเรียบๆมันมีความแบบ flat เกินไปหน่อย ด้วยความที่โน้ตเขาก็ไม่ได้เยอะแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีความใช้งานที่มากกว่านั่นเองนะครับ อืมแล้วก็มาที่ niche กันบ้างนะครับ niche เรามาเริ่มจากตัวน้ำหอม niche ของคนไทยกันก่อนละกันครับ อันนี้ก็เป็น Butterfly Thai Perfume นะครับ กลิ่น Agarwood and Benzoin นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยตัว Butterfly Thai Perfume เนี่ยก็จะเป็น oil base เนาะเพราะฉะนั้นก็ ไม่แนะนำให้ฉีดที่เสื้อผ้านะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเสื้อผ้าขาวเนี่ยฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นด่างเป็นดำแน่นอนครับ ก็ถ้าฉีดที่ผิวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ฉีดใกล้ๆนะ สมมติว่าอันนี้เป็นผิวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นผิวเราเนาะถ้าฉีดอย่างนี้เลยเนี่ยถ้าฉีดบนคออย่างนี้เลยเนี่ยบางคนอาจจะแพ้ได้หรือว่าบางคนที่แบบเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันอาจจะคันได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้านี้เป็นผิวเราเนาะก็ฉีดประมาณนี้ ผมว่าโอเคแล้วนะประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วมั้งมันจะแบบเป็นแบบละอองละอองไม่ไม่ได้แบบเป็นกระจุกตรงที่ผิวเรา เพราะฉะนั้นแบบมันจะรู้สึกว่าสบายคอเรามากกว่าด้วยนะครับ อืมก็อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับ สำหรับน้ำหอมที่เป็น oil base แล้วก็มีความเข้มข้นสูงๆ อย่างเช่นพวก Extrait de Parfum อย่างเงี้ยหรือว่าตัว Eau de Parfum บางตัวเงี้ยซึ่งก็แบบเป็นแบบเวลาที่คุณฉีดไปคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันมีความเป็น oily บนผิวคุณมากๆอย่างเงี้ยเวลาที่คุณ test บนผิวอย่างเงี้ยอย่างเช่นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดถึงอย่างเงี้ยก็เป็น niche เหมือนกันแต่ว่าเขามีความเข้มข้นแบบ อี ดี พี ก็จริงนะเป็น Eau de Parfum ก็จริงแต่ว่าเวลาที่เราฉีดลองบนผิวมันจะมีความเป็น oil มากๆบนผิวเรานะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ตามแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่ามันมีความเข้มข้นของตัวน้ำหอมมากๆอย่างเงี้ยก็ต้องฉีดระวังนิดนึง แต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีติดให้ความติดทนนานมากๆถึงแม้ว่าคุณจะฉีดห่างจากคอหรือว่าฉีดห่างจากผิวของคุณเองก็ตามอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบทดลอง สิบมิลลิลิตร นะครับ ซึ่งก็สามารถหาได้ใน Shopee แล้วก็พวก Lazada อะไรเงี้ย หรือว่าจะทักไปในเอ่อ Facebook ของเขาก็ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะขายอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้าน Shopee ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับกลิ่นของ Agarwood and Benzoin นะครับ Top Note นะครับจะมี Gardenia นะครับ จะมี Indian Cock Tree นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกของประเทศ เออเป็นต้นอะไรสักอย่างของประเทศอินเดียเนาะแล้วก็ Tuberose นะครับ Middle Note เนี่ยจะมี Amber กับ Saffron นะครับ Base Note นะครับจะมี Agarwood นะครับ Benzoin Frankincense นะครับ แล้วก็มี Civet นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความ saffron ที่ตัว Oud Noir มีใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเปิดมาผมไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นของความ saffron ไม่ได้ไม่ได้กลิ่นของความเป็น spicy นะแต่ว่าได้กลิ่นพวก agarwood ซึ่งเป็นไม้อูดเนี่ยแล้วก็พวก benzoin เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ อืมมันจะมีความแตกต่างจากสองตัวที่ผ่านมาตรงที่ว่า มันเป็นอูดที่ จับได้ชัดๆเลยว่าเป็นอูดที่มากกว่า ผมว่ารู้สึกกลิ่นเนี่ยมีความอูดที่แบบไทยๆนะ ไม่ไม่รู้ทุกคน get หรือเปล่าหรือว่าทุกคนเคยลองกลิ่นนี้หรือเปล่า เอ่อถ้าเคยลองกลิ่นเนี้ยอาจจะนึกภาพตามผมอาจจะนึกภาพตามที่ผมบอกได้ง่ายกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอูดที่แบบมีความไทยมากๆแล้วก็ กลิ่น benzoin อย่างเงี้ยมัน blend กับอูดได้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่อาจจะใช้ยากกว่าสองตัวที่ผ่านมาแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความเป็นไทยแล้วก็มันดู มันดูแบบ เป็นไทยที่มีความทางการมีความสากลอยู่ในกลิ่นอ่ะอืม แล้วก็พวก tuberose หรือว่ากลิ่นพวก gardenia ที่มันเป็นตระกูล floral note อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยได้กลิ่นเพียงแต่ว่ากลิ่นนำก็เป็นกลิ่นอูดนะครับแล้วก็พวก amber กับ saffron อย่างเงี้ย saffron อย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่ไม่ค่อยได้กลิ่นเนาะไม่ค่อยมีความ spicy สักเท่าไหร่แล้วก็พวก amber อย่างเงี้ย มัน blend กับน้ำหอมโน้ตอื่นๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นกลิ่นที่แบบ ละมุนมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นอูดที่แบบ ให้ความแบบโรแมนติกด้วยนะสำหรับผมคิดว่าเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันสามารถฉีดไปเดทได้เลยแหละฉีดไปเดทหรือว่าฉีดไปงานทางการไปเข้าสังคมเนี่ยผมคิดว่ากลิ่นเนี่ยเหมาะมากๆถ้าเดทเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ย เหมาะที่สุดแล้วครับสำหรับไปเดทเนาะแล้วก็พวกงานทางการอะไรเงี้ยกลิ่นเนี่ยก็เหมาะมากๆเหมือนกัน อืมแล้วก็การติดทนนานอะไรเงี้ยผมคิดว่าแบบคุณสามารถคาดหวังมันได้เลยเพราะว่ามันเป็น oil base ด้วยเพราะฉะนั้นก็ติดทนนานอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นที่ต้องฉีดบนเสื้อผ้าเลยก็ตามเนี่ยฉีดบนที่ผิวคุณเองก็ตามเนี่ยคุณจะได้กลิ่นแบบ มากสุดอะผมแบบสามชั่วโมงเงี้ยผมผมยังได้กลิ่นมันอยู่เลยนะแล้วก็การติดทนนานถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมากๆครับกับราคาที่แบบถูกมากๆแล้วก็คุณสามารถแบบมีแบบสิบมิลลิลิตรเงี้ยซื้อมาลองก่อนได้เลยแล้วก็ซื้อขวดเต็มได้นะผมรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ อืมงั้นมาที่กลิ่นสุดท้ายเลยของเรานะครับ ก็เป็นกลิ่น niche brand เหมือนกันนะครับ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ กลิ่นนี้นะครับก็คือ Aoud Lemon Mint นะครับ กลิ่นนี้เนี่ย top note นะครับของเขาเนี่ยจะมี เลมอนนะครับ จะมีแอลมอนนะครับ จะมี mandarin orange จะมี coriander นะครับ แล้วก็ pepper นะครับ middle note นะครับ จะมี agarwood นะครับ จะมี patchouli และ Egyptian jasmine นะครับ base note จะมี vanilla vetiver leather musk แล้วก็ amber นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมเพิ่งลองฉีดไปตอนเย็นเมื่อวานเองนะ ก่อนไปซ้อมคอรัสนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบ ติดทนนานพอๆกับตัว Butterfly Thai Perfume Agarwood and Benzoin เลยนะ เออ แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็น alcohol base นะครับ แต่ว่าให้ความติดทนนานที่พอๆกัน แล้วก็ Mancera เนี่ย หลายๆกลิ่นของเขาเนี่ย ผม เอ่อตัว Mancera Instant Crush อย่างเงี้ย ผมเคยฉีดบนเสื้อขาวแล้วก็เป็นด่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ฉีดที่ผิวอย่างเดียว หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเสื้อขาวแล้วถ้าคุณฉีดห่างๆเนี้ยมันจะเป็นอะไรไหมเนาะ แต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนว่าคุณฉีดบน คอแต่ว่าฉีดห่างๆหน่อยดีกว่า ไม่งั้นมันจะแบบระคายเคืองที่ผิวเราได้เหมือนกันนะครับ อืมกลิ่นเปิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น citrus ที่มากกว่า มันจะมีมิ้นท์ด้วยใช่ไหมมันจะมีเลมอนด้วยใช่ไหมมันจะมีส้มด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเปิดมาให้ความสว่างให้ความสดใส มีความเป็น citrus มีความเป็น fresh and clean มากกว่ามากที่สุด เท่าที่แบบสามตัวที่ผ่านมาเลยนะครับ อืมแล้วก็เป็นโน้ตแอลมอนด์ที่แบบชัดมากๆนะ อืมเป็นโน้ตแอลมอนด์ที่ blend กับเลมอนที่ blend กับส้มอย่างเงี้ยได้ชัดมากๆ แล้วก็ pepper อย่างเงี้ย pepper พวกแบบ spicy note แบบ vetiver pepper อะไรพวกเนี้ย ผมยังรู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลังมากกว่านะครับ อืม รู้สึกว่าให้ความใช้งานแบบ ถ้าแบบถ้าคุณแบบไม่กล้าใช้อูดในหน้าร้อนอย่างเงี้ย ผมว่ากลิ่นเนี่ยสามารถใช้ในหน้าร้อนได้สบายๆมากๆ แต่ว่าก็อยู่ที่สเปรย์แล้วกัน เพราะว่าเมื่อวานอ่ะผมฉีดไปหนึ่งถึงสองสเปรย์เงี้ยผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าฉุนหรือแบบไม่ได้รู้สึกว่ารุนแรงจนเกินไป แต่ว่ามันมีคนทักว่าแบบกลิ่นเหมือนน้ำหอมอาหรับเลยก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่ามันมีกลิ่นอูดอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเขาจะนึกถึงหรือว่าเขาจะ remind ถึงแบบประเทศตะวันออกกลางอะเนาะอืมก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันมีความสดชื่นมันมีความสดใส มากกว่ามากที่สุดเท่าที่สามตัวที่ผ่านมาเลย แล้วก็ มันจะมีความหวาน มันจะมีความน่าดึงดูด มันจะมีความน่าเข้าหาที่ มากกว่าสองตัวแรก Oud Noir กับเอ่อ เอ็ม เซเว่น Oud Absolu แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Agarwood อย่างเงี้ย and Benzoin อย่างเงี้ยนะครับ ให้ความ อันนี้ผมรู้สึกว่าให้ความโรแมนติกมากกว่าตัว Butterfly Thai Perfume นะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยรู้สึกว่าใช้งานง่ายใช้งานในหน้าร้อนได้สบายๆมากกว่าแต่ว่า อาจจะขาดในเรื่องของความเป็นทางการออกไปก็เหมาะกับพวก casual ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปเดทอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ายังใช้ได้แล้วก็พวกแบบ กลางแจ้งแน่นอนคุณสามารถใช้กลิ่นนี้ได้แน่นอนแต่ว่าถ้าเหงื่อออกเยอะๆอย่างเงี้ยก็ฉีดสักสเปรย์หนึ่งก็พอนะครับหรือว่า เอ่ออากาศไม่ได้ร้อนมากก็สัก สองถึงสาม สเปรย์คิดว่าเอาอยู่ทั้งวันอยู่แล้วนะครับอืม เป็นกลิ่นโดยรวมที่ผมรู้สึกว่าให้ความหอมให้ความสดชื่นให้ความ citrus ที่มากที่สุดแล้ว สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาเรียงลำดับแล้วกันนะครับว่าผมจะมีสี่ topic ด้วยกันนะครับที่ผม list มาเนาะว่าเอ่อ จะมาเรียงลำดับอะไรว่ากลิ่นไหนมันจะแบบอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่แต่ในในแต่ละ topic เนาะซึ่ง topic แรกเนี่ยก็คือ ก็คือความใช้ง่ายครับอย่างที่ผมพูดไปหลายๆตัวเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมยังรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยกลิ่นสุดท้ายของผมเนี่ย Mancera Aoud Lemon Mint เนี่ยกลิ่นเนี้ยใช้งานได้ง่ายที่สุดในแบบทุกๆสถานการณ์เลยถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่า หนึ่งถึงสอง สเปรย์ถือว่าโอเคแล้วติดทนทั้งวันแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณเหงื่อออกง่ายเนี่ยก็สักสเปรย์หนึ่งก็ถือว่าเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นๆขึ้นมาหน่อยเงี้ยก็สัก สามถึงสี่ สเปรย์ผมว่าไม่เกินห้าสเปรย์อย่างเงี้ยถ้าในหน้าหนาวจริงๆอ่ะไม่เกินห้าสเปรย์ก็โอเคแล้วนะครับมันมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบ จะแบบจะพุ่งจะ push อะไรมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เออสัก สี่ถึงห้า สเปรย์ เอาอยู่แล้วนะครับสำหรับหน้าหนาวเนาะก็ผมให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วกันของความใช้งานง่ายนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลายสภาพอากาศด้วยแหละผมเลยให้อันดับหนึ่งครับ ส่วนอันดับสองเนี่ยผมจะขอให้ Butterfly Thai Perfume นะครับ Agarwood and Benzoin เป็นอันดับที่สองครับเพราะว่า มันเป็นกลิ่นที่ดมง่ายเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นไทย มากๆอืมแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าในอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมยังรู้สึกว่ามันก็พอๆกับตัว Aoud Lemon Mint เลยก็คือคุณไม่จำเป็นที่ต้องฉีดเยอะอยู่แล้วนะครับน้ำหอมกลิ่นอูดทุกๆกลิ่นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแบบฉีดแบบโอ้ overspray ขนาดนั้นหรือว่าแบบเต็มที่ก็แบบไม่เกินห้าสเปรย์เงี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคกำลังดีมากๆแล้วครับถ้าอากาศอากาศเย็นๆหน่อยก็เหมือนตัว Aoud Lemon Mint เลยคุณก็ไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะนะครับก็เลย ให้อันดับที่สองแล้วกันนะครับแล้วก็อันดับที่สามกับอันดับที่สี่เนี่ยผมก็ชั่งใจระหว่างตัว Oud Noir กับเอ่อ เอ็ม เซเว่น Oud Absolu นะครับเพราะว่า ช่วงเอ่อ ช่วง base ของมันเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัว Oud Noir เนี่ยมันใช้งานง่ายมากกว่าแล้วก็ดมง่ายมากกว่าแต่ว่าให้ความรู้สึกถึงความเป็นทางการที่มากกว่าด้วยก็เลยให้ Oud Noir อันดับสามแล้วกันนะครับแล้วก็อันดับสี่เนี่ยจะเป็นตัว เอ็ม เซเว่น Oud Absolu นะครับ อืม เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมยังรู้สึกว่า ในเรื่องของกลิ่นนะ ผมยังรู้สึกว่ามีความแฟลตไปหน่อย เออ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบหายากแล้วแหละ เออ มันก็ discon ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณหาแบบ Aoud Lemon Mint ได้ คุณหา Agarwood and Benzoin ได้ คุณหา Versace Oud Noir ได้เนี่ย ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าตัว Oud Absolu นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นความติดทนใช่ไหม อย่างที่ทุกคนรู้รู้รู้กันแหละว่า น้ำหอมกลิ่นอูดเนี่ยเป็นเป็นน้ำหอมที่มีความติดทนพอสมควรแล้วอย่างต่ำๆเนี่ยก็มี หก ชั่วโมงเป็นแบบ standard อยู่แล้วนะครับอืมถ้าแบบแย่หน่อยก็ ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันไม่เคยต่ำกว่านั้นเลย เพราะมันเป็นกลิ่นไม้เป็นกลิ่นที่ให้ความหนักอยู่แล้วถึงแม้ว่าบางกลิ่นมันจะแบบออกไปทางสดชื่นมากกว่าอย่างเงี้ยอย่างเช่น Aoud Lemon Mint อย่างเงี้ยแต่ว่า ความที่เขาเป็น eau de parfum ด้วย แล้วก็มันเป็น niche ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ติดทนนานเป็นแบบมันเป็นมาตรฐานของ niche brand อยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็เป็น niche brand ที่จับต้องได้ง่าย ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านะครับ ก็ผมจะขอให้การติดทนนานเนี่ย ผมขอให้ตัวตัวนี้นะครับ Agarwood and Benzoin จาก Butterfly Thai Perfume ผมให้ติดทนนานที่สุดด้วย เพราะมันเป็น oil base ด้วยนะครับ อืมมันเป็น oil base มันเป็นแบบ คนไทยด้วยเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายมากๆ ถ้าว่าในเรื่องของการติดทนนานอย่างเดียวผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยติดทนนานที่สุด เท่าที่ผมเคยลองใช้มาด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น oil base ด้วย เพราะฉะนั้นก็มันจะอยู่กับผิวเราได้นานมากๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะช่วงท้ายๆมันอาจจะแบบไม่ได้กระจายตัวหนักเท่าช่วงแรกอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ยังได้กลิ่นมันอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยให้ Agarwood and Benzoin อันดับหนึ่งในเรื่องของการติดทนนานนะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยผมให้กลิ่นนี้นะครับ Mancera Aoud Lemon Mint นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็น Eau de Parfum เนาะแล้วก็มันเป็น niche brand ด้วย เพราะฉะนั้นก็การติดทนนานของ niche brand ทั้งแบบ Montale แล้วก็ทาง Mancera ที่เขาอยู่ในเครือเดียวกันอย่างเงี้ยคุณสามารถหวังผลการติดทนนานได้เลยนะครับ แล้วก็อันดับสามเนี่ย ให้ Versace Oud Noir นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยอาจจะติดทนรองลงมาจากตัว Agarwood and Benzoin กับตัว Aoud Lemon Mint ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็กลิ่นเนี้ยประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ก็มันอยู่ในระดับ designer brand ด้วยแหละเพียงแต่ว่าเขาก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่าย มากกว่า Mancera ด้วยนะครับ ก็เลยแต่ว่ามันอาจจะขาดในเรื่องของการการติดทนนานนี่แหละ แต่ว่าก็อยู่ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละคนชอบละกันครับ อืม แต่ว่าการติดทนนานผมขอให้อันดับสามนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่เนี่ยก็คือ เอ็ม เซเว่น Oud Absolu นะครับ ติดทนน้อยที่สุดสำหรับผมเองครับ เพราะว่ามันเป็นอูดที่มีความใส มันมีความใช้งานง่ายๆนะผมเลยรู้สึกว่า เท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยมันติดมันเป็นกลิ่นอูดที่ติด ประมาณแบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบกระจายตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้อันดับสี่แล้วกันนะครับ ต่อมาการกระจายตัวนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้น้ำหอมอูดมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันกระจายตัวได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Butterfly Thai Perfume Agarwood and Benzoin นะครับ กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ากระจายตัวได้นานที่สุดแล้วก็ได้กลิ่นตลอดมากๆที่สุดนะครับ ก็เลยให้ Agarwood and Benzoin อันดับที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมรู้สึกว่าก็กลิ่นนี้แหละ Aoud Lemon Mint นะครับอย่างที่เมื่อวานที่ผมใช้ไปเนี่ยเมื่อวานจากที่ผม ใช้ไปแล้วก็วันนี้มาอัดคลิปนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการกระจายมันเป็นการกระจายตัวที่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็กระจายตัวแผ่วๆแต่ว่าผมยังได้กลิ่นอยู่เพียงแต่ว่าช่วง base เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของอูดที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มันจะมีความ depth มากขึ้นไอ้พวกความสดใสความ citrus ที่มาจากช่วงแรกๆเนี่ยก็ค่อยๆหายไปนะครับอืมก็เลยให้อันดับที่สองแล้วกันแล้วอันดับที่สามเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเป็น Oud Absolu นะเพราะว่ากลิ่นเนี้ยผมได้กลิ่นตลอดมากกว่าตัว Versace Oud Noir เพราะว่า Oud Noir เนี่ยบางทีก็ได้กลิ่นอย่างเช่นผมฉีดไปช่วงแรกประมาณห้านาทีเงี้ยผมได้กลิ่นอยู่ตลอดห้านาทีแต่ว่าสิบนาทีผ่านไปครึ่งชั่วโมงผ่านไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วเพราะฉะนั้นก็ เอ่อแต่ว่าสี่สิบนาทีต่อมาก็ได้กลิ่นของมันอะไรเงี้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบบางทีผมก็ได้กลิ่นบางทีผมก็ไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการกระจายตัวมันวัดได้ค่อนข้างดียากแต่ว่า Oud Absolu เนี้ยผมได้กลิ่นตลอดประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็เลยให้อันดับสามนะครับแล้วก็อันดับสี่จะเป็น Versace Pour Homme Oud Noir นะครับ ความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยอันนี้ topic สุดท้ายนะครับความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยผมตอนนี้นะผมยังรู้สึกว่าผมชอบตัว Versace Pour Homme Oud Noir อยู่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่อูดที่ใช้งานง่ายแล้วก็ผมมองเห็นว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่าแล้วก็ถ้าคุณแบบไม่มีทุนทรัพย์พอที่คุณจะไปซื้อแบบ Tom Ford Oud Wood อะไรเงี้ยคุณก็สามารถมาเลือก Versace Pour Homme Oud Noir ได้เพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ของ Tom Ford Oud Wood ได้นะครับอืมก็เลยให้อันดับหนึ่งความชอบส่วนตัวของผมนะครับแต่ว่าอันดับสองอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเมื่อวานผมลองใช้แล้วผมก็รู้สึกชอบมัน ชอบมันมากขึ้นจากที่ตอนแรกเนี่ยผมได้หลอดแบ่งมาแล้วก็ผมลองฉีดบนกระดาษเงี้ยผมก็รู้สึกเฉยๆแต่ว่าพอผมต้องมาทำคลิปอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าเออเมื่อวานลองฉีดหน่อยละกันวันนี้จะได้พูดแบบ พูดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีขึ้นรู้สึกประทับใจกับมันมากขึ้นอืม แล้วก็ไม่แน่ว่าถ้าผมใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมอาจจะแบบเอามาที่เป็นแบบอันดับหนึ่งก็ได้นะครับอืมแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า เป็นน้ำหอมกลิ่นที่มีความชอบมากขึ้นเพียงแต่ว่าก็ต้องอาจจะต้องลองใช้ไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าเนี้ยผมก็เพิ่งได้มาแล้วก็อาจจะยังใช้ไปไม่เยอะแต่ว่าพอได้ลองใช้ไปวันเดียวจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันแบบ มันเซอร์ไพรส์ผมได้มากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบกระดาษกับบนผิวเมื่อเราได้ลองใช้จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรก็เลยให้อันดับสองแล้วกันนะครับก็อันดับสามเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังให้ตัว Yves Saint Laurent เอ็ม เซเว่น Oud Absolu อยู่เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมเชื่อว่ามันมีความใช้งานง่ายแล้วก็นึกอะไรไม่ออกถ้าอยากคุณถ้าผมเนี่ยอยากฉีดน้ำหอมกลิ่นอูดสักกลิ่นเนี่ยแต่ว่านึกไม่ออกเลยว่าอยากจะฉีดกลิ่นไหนก็จะฉีดกลิ่นนี้แหละนะครับเอ่อ เอ็ม เซเว่น Oud Absolu เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายเป็นกลิ่นที่แบบไม่ต้องคิดอะไรก็ฉีดได้อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็คุณก็แบบวันสบายๆเงี้ยคุณก็แบบไม่ได้หวังผลว่าน้ำหอมจะติดทนนานสักเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ฉีดกลิ่นนี้ได้เลยครับแต่ว่า แล้วก็อันดับสี่เนี่ยผมขอให้ตัว Butterfly Thai Perfume Agarwood and Benzoin แล้วกันเพราะว่าเป็นเป็นกลิ่นที่ โอเคแหละติดทนนานก็จริงเป็นกลิ่นที่คนไทยก็จริงเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไทยก็จริงเป็นกลิ่นที่ราคาถูกก็จริงเพียงแต่ว่ากลิ่นอย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่ taste ของผมสักเท่าไหร่เออแต่ว่าก็แนะนำให้ทุกคนไปลองก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาก็มีเคาน์เตอร์ตามห้างต่างๆที่คุณสามารถไปลองได้อย่างเงี้ยแล้วก็กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนต้องไปลองมากๆอืมด้วยความที่ราคาถูกด้วยด้วยความที่เป็น niche brand ของคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็กลิ่นเนี้ยแนะนำมากๆเพียงแต่ว่าความชอบส่วนตัวของผมเองอ่ะผมยังรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นอื่นมากกว่าแล้วก็ใน part สองเนี่ยใน part ต่อๆไปเนี่ยใน part ที่สองเนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมเอ่ออูดของประเทศตะวันออกกลางเนี่ยมันก็จะมีหลายๆกลิ่นที่ผมยังรู้สึกว่าผมชอบ น้ำหอมแบบประเภทนั้นมากกว่าน้ำหอมทางทางนั้นมากกว่าซึ่งก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันครับอืมสุดท้ายนี้นะผมอยากให้ทุกคน คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าคุณชอบสี่กลิ่นนี้กลิ่นไหนมากกว่ากันครับแล้วก็มีกลิ่นอื่นไหมนะครับมีน้ำหอมอูดกลิ่นอื่นไหมที่อยากให้ผมลองนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยแบบได้ลองตัวดังๆที่แบบเขาก็มีน้ำหอมกลิ่นอูดอยู่อย่างเช่นพวก Dolce Dolce Gabbana The One Mysterious Night อย่างเงี้ยก็มีกลิ่นอูดกับกุหลาบอยู่ซึ่งแบบน่าสนใจมากๆแล้วก็พวก Maison Christian Dior Oud Ispahan อย่างเงี้ยหรือว่า Oud Ispahan อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่เคยลองกันนะซึ่งก็เป็นกลิ่น อูดกับ rose ที่แบบน่าสนใจมากๆครับก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาแนะนำผมได้แล้วกันนะครับว่าอยากให้ผมพูดถึงตัวไหนอีกอยากให้รีวิวอูดตัวไหนอีกนะครับก็อาจจะมาทำต่อจาก part สองก็ได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อยากจะขอฝากนิดนึงนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยคุณก็จะได้แจ้งเตือนแล้วคุณก็จะได้เข้ามาดูได้เลยนะครับตอนนี้มีเพียงนี้นะครับ ผมครับ